ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งได้เปิดภารกิจหลังน้ำลดที่เขตดอนเมืองเป็นแห่งแรกนะครับพร้อมทวิตเตอร์เชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานรวมใจคืนรอยยิ้มและความสุขณบริเวณวัดดอนเมืองเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมของชาวกทมในเขตพื้นที่ดอนเมือง โดยมีนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พลเอกเสถียรเพิ่มทองอินปลัดกระทรวงกลาโหมรวมกิจกรรมฟื้นฟูประเทศเพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา กิจกรรมนี้จะมีการปรับปรุงสถานที่สาธารณะอาคารบ้านเรือนโดยการกำจัดขยะทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งรวมถึงมอบถุงยางชีพและจ่ายเงินชดเชยของรัฐบาลให้แก่ประชาชนผู้ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยครัวเรือนละ ห้าพัน บาท โดยนายกรัฐมนตรีจะมอบเงินช่วยเหลือนำร่องให้สำหรับผู้ที่ยื่นหลักฐานเรียบร้อย หนึ่งพัน รายจากผู้ที่ลงทะเบียนทั้งหมดเขตดอนเมือง หกหมื่น ราย นอกจากนี้ครับยังมีการจัดตั้งศูนย์ Fix It Center รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์จัดรถโมบายเคลื่อนที่นำแพทย์ไปตรวจรักษาพยาบาลโดยเขตดอนเมืองมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยรวมทั้งหมด แปดสิบสี่ ชุมชนจำนวน หกสิบห้า หมู่บ้าน ก่อนหน้านี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ส่วนตัวเชิญชวนประชาชนและจิตอาสาร่วมกิจกรรมฟื้นฟูเขตดอนเมืองซึ่งเป็นเขตนำร่องเขตแรกหลังน้ำลดในวันนี้ โดยระบุนะครับว่ารัฐบาลได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงสถานที่สาธารณะอาคารบ้านเรือนกำจัดขยะทำความสะอาดและจัดตั้งศูนย์ Fix It Center โดยจะเริ่มจากวัดดอนเมืองเป็นแห่งแรกครับ